โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ จะมาพูดถึงทีมนะครับ ผ่านด่านนะครับ 9 นะครับ 9-1 ถึง 9-30 นะครับ ตัวที่ผมใช้นะครับ เป็นนี่ครับ เป็นดาร์คช็อกโก้นะครับ เลเวล 45 นะ แค่ 1 ดาวเองนะครับ ท็อปปิ้งที่ใช้นะครับ คือใส่เป็นลดความเสียหายนะ ตัวต่อไปครับ เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ เลเวล 50 นะครับ ท็อปปิ้งที่ใช้นะครับ ใช้เป็นนั้นท็อปปิ้งโจมตีนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นคุกกี้รสสมุนไพรนะครับ ท็อปปิ้งที่ใช้ก็ใช้เป็นท็อปปิ้งโจมตีนะครับ เน้นฮิวแรงนะ โอเค ตัวต่อไปคือเป็นตัว key หลักเลยนะครับสำหรับ เซตนี้นะครับ คือคุกกี้อัลมอนด์นะครับ ท็อปปิ้งที่ใช้นะ ผมจะใช้ผสมระหว่าง ลด cooldown แล้วก็ใส่เป็นลดความเสียหาย 1 ชิ้นนะครับ มันจะทำให้ ถึกขึ้นนะครับ นี่ครับ status นะของผมนะลดความเสียหายก็ 11.6% นะครับพลังป้องกันก็ 9.3% นะครับ โอเค แนะนำนะครับ ใครเล่นอัลมอนด์นะให้ใส่เซตแบบนี้นะครับ เลเวลตอนนี้ก็ 47 นะครับ ส่วนตัว damage หลักของผมนะครับ นี่ครับ เป็นคุกกี้ข้าวลายนะครับ ก็เน้นใส่นะครับท็อปปิ้งโจมตีนะครับ เน้นโจมตีไปเลยนะ โอเคก็ตามนี้นะ คุกกี้เวลผมก็ยังไม่เยอะนะครับ พลังแค่ 202,000 นะครับ ก็ไปดูในเกมกันนะครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับสมบัติที่ใช้นะครับ คือผมเน้นให้มันถึกขึ้นนะครับ คือเน้นใส่นี่ครับ ใส่เป็นป้องกัน แล้วก็ใส่ตำราครับ ตำราผมเลเวล 4นะครับ แล้วก็ใส่เป็นลด cooldown นะ โอเคครับ ไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคครับ ไปดูในเกมนะครับ ทีนี้ดักช็อกออก skill นะครับ ตามโดยลาเต้นะครับ แล้วก็อัลมอนด์นะครับ จะใช้โซ่นะครับ ยึดนะครับ ตอนนี้อัลมอนด์ผมนะครับแชร์ skill นะครับ 97% นะครับ ถือว่าเยอะนะ ผมว่าถ้าอัพเต็มนี้ skill ของมันคือแชร์ 100% เลยนะครับ 5 ตัวเลยนะ ในการล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเคลียร์ไปก่อนนะ นี่ครับอัลมอนด์ล็อกนะตอนนี้ cool time มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ผมก็ยังปรับอีกเยอะนะครับ นี่ครับ ก็ นี่ครับผมว่าเซตนี้โหดนะครับสำหรับ เล่น PVP ก็ PVE นะแนะนำนะไม่ปั้นนะผมก็กัดฟันปั้นมานะครับ นี่ครับ อัลมอนด์ล็อกนะครับแล้วก็เข้าลายยิงนะครับนี่ครับเห็นไหม มอนจะ damage กระจายนะครับมอนจะปลิวไปเยอะเลยนะครับ ผมว่าเซตนี้โคตรโหดนะครับ combo ครับโอเคมาโจบอสแล้วนะครับ โอ้บอส ตัวร้ายเนี่ย <laughs> ทำไมตัวร้ายมันน่ารักจังอะ <laughs> ทำไมตัวร้ายมันน่ารักอะ ไม่เหมือนกับตัวร้ายเลย ตัวร้ายนี่มันตัวใหม่นี่หว่าตัวใหม่ ที่มาพร้อมกับลูกเกดดำนี่ น่าจะโหดอยู่มั้ง เลือด 500,000นะครับ เลือด600,000 9 700,000เฮ้ย โอ้โคตรโหดเลย โอ้ skill โคตรแรงเลยนะครับ เมื่อกี้โจมตีมานี่ คุกกี้ dark choco ของผมนี่ <laughs> เลือดลดไปครึ่งเลยนะครับ คล้ายๆกับ ข้าวลายนะ skill นะ เน้นยิงไปที่ตัว ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มีโล่ป้องกันด้วยเหมือนข้าวลายกับคัสตาร์ดนะครับ ผมว่าโหดอยู่นะตัวใหม่เนี่ย skill มัน อ่ะโอเคครับก็เคลียร์สำเร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับแนะนำนะครับให้ปั้นเซตนี้นะ ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับ คือเซตนี้คือโหดมากนะครับ ยิงทีเดียวไส้แตกเลย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ